ความกลัวคือมายา ความรักคือของจริง มั่นคงกับความจริงแล้วสิ่งสมมุติจะหายไป แล้วมันจะหายไปได้ยังไง มันหายไปได้ง่ายๆ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับมัน การเผชิญหน้าคือการรู้ว่ามันมีอยู่จริง คือการยอมรับว่าคุณกลัว จนกว่าคุณจะยอมรับมันได้เท่านั้น คุณถึงจะเอามันออกจากชีวิตได้ เมื่อคุณรู้ว่าคุณมีความกลัวในใจ ไม่พยายามต่อต้านหรือต่อสู้กับมัน แค่รู้แล้ววาง การวางคือการไม่ตอบสนอง คุณแค่รับรู้ รู้ว่ามันมีอยู่จริง จับความรู้สึกกลัวนั้นว่ามันรู้สึกยังไง แล้วเอาใจไปที่ฝั่งของความรัก ด้วยการเห็นความรักที่คุณได้รับและได้ให้ออกไป รู้สึกถึงความรัก จับความรู้สึกนั้น เมื่อใจคุณรัก คุณรู้สึกยังไง ถ้าคุณไม่จมไปกับความกลัวจนเกินไป คุณจะสัมผัสได้ว่า ความรู้สึกกลัวทำให้คุณหมดพลัง รู้สึกไม่ดี เพราะคุณกำลังฝืนธรรมชาติของตัวเอง ส่วนความรู้สึกรักทำให้คุณมีพลัง คุณจะรู้สึกดี เพราะคุณกำลังเป็นตัวเอง คุณจะเบ่งบาน เมื่อคุณจับความรู้สึกได้แบบนี้ ให้คุณโฟกัสที่ความรัก ด้วยการเริ่มคิดถึง รู้สึกถึง คนที่คุณรักทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว พ่อ แม่ ลูก พี่น้อง ญาติ เพื่อนที่ดี ลูกค้า คนข้างบ้าน คนดีๆ ผู้มีพระคุณในชีวิตคุณ ไปรู้สึกถึงความรักที่คุณและเขามีให้กัน ไปเห็นความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างกัน ไปเห็นภาพดีๆ ที่คุณได้มีร่วมกัน รู้สึกถึงความรักที่คุณได้รับและได้มีให้คนในชีวิต หลากหลายรูปแบบกับหลากหลายคนที่แตกต่าง แต่สิ่งหนึ่งที่จะเหมือนกันคือ คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานดีๆ ที่กำลังหมุนวนในใจ ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ความรู้สึกอบอุ่น มั่นคง ปลอดภัย ความรู้สึกสำนึกขอบคุณ ความเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ ปรารถนาดีต่อกัน นี่คือธรรมชาติของเราทุกคน อยู่ในธรรมชาติของตัวเอง แล้วใจของคุณจะมีพลัง ซึ่งพลังนี้มันคือคลื่นความถี่ที่สูงกว่าความกลัว เมื่อคุณดื่มด่ำกับคลื่นแห่งรัก ความกลัวจะไม่เหลือในใจ เพราะใจเราจับได้ทีละสภาวะ พอคุณเริ่มเห็นว่าเมื่อรู้สึกรัก ความกลัวหายไป คุณจะรู้ว่าคุณควรใส่ใจที่ความรักให้มากขึ้น แค่คุณรู้สึกรัก ความกลัวก็ไม่มีพื้นที่ในใจคุณแล้ว นอกเสียจากว่าคุณจะกลับไปรู้สึกถึงความกลัวอีกครั้ง และแน่นอนว่าเมื่อคุณกลัวความรักก็จะหายไป นี่คือธรรมชาติของใจ รู้แบบนี้คุณก็แค่เริ่มฝึกให้ใจคุ้นชินกับความรู้สึกรักได้บ่อยๆ จนเขาเข้าสู่สภาวะนี้ได้เอง แล้วคุณจะห่างจากความกลัวได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนมันจะหายไปได้ในที่สุด แล้วคุณจะฝึกให้ใจฝังสภาวะแห่งรักง่ายๆได้ยังไง เห็นความรักที่คุณมีให้และได้รับกับคนในชีวิต ส่งความรักให้คนสำคัญในชีวิตของคุณ แสดงออกถึงความรักกับคนสำคัญ คุณเข้าสู่ความรักได้จากความรู้สึก คือการคิดถึง รู้สึกถึงคนที่คุณรัก ผ่านคำพูด ผ่านน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่คุณบอกรัก หรือสื่อถึงความห่วงใย ผ่านการสัมผัสที่แสดงออกถึงความรัก เช่นการกอด การลูบที่หัว ลูบที่ไหล่ สัมผัสแขน หรือการสัมผัสที่อ่อนโยน มันคือการแสดงออกถึงความรักง่ายๆ ที่ทั้งคนทำและคนรับ จะรับรู้สัมผัสถึงรักนั้นได้เลย แม้ไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆ เมื่อคุณแสดงออกทั้งทางกายวาจาและใจ คุณจะยิ่งอยู่ในคลื่นความถี่สูงอย่างเข้มข้น เมื่อนั้นสภาวะใจแห่งรักและเมตตาจะเกิดกับคุณได้แบบเสถียร และเมื่อใจเกิดความกลัว คุณจะรู้สึกตัวไวขึ้น และจะวางความกลัวนั้นได้เร็วและง่ายขึ้นด้วย นี่คือการเผชิญหน้าอย่างสง่างามที่สุด เพราะคุณไม่ต้าน ไม่หลบหนี ไม่แปะป้าย ไม่ตัดสิน แต่คุณแค่หันไปหาธรรมชาติแห่งใจตัวเอง นั่นก็คือรักและเมตตา นี่คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ เมื่อคุณตั้งตนเป็นของจริง มายาจะสลายหายไปได้เอง